จะเดินทางไปที่สุรินทร์นะคะ ไปที่ เค เค พี หรือเกียรตินาคินภัทรานั่นเอง นำเจ้าตัวนี้นะคะ nissan naVARA เกียร์ออโต้นะจ๊ะไปถ่ายรูปส่งงานนะคะ อยากจะบอกว่าแค่นี้ลูกค้าจองออนไลน์ไม่ได้เห็นรถนะคะ เครดิตลูกค้า ไปต่อได้เรานี่เลย นำรถไปถ่ายรูปส่งงาน จะกี่ชั่วโมงจะกี่วันอนุมัตินั้น ติดตามจ้า ฮัลโหลค่ะ จ้า ลูกค้าชัยภูมิเฟียต้าจ้ะเป็นไงบ้าง ลูกค้าไม่มีเครดิต โอ้ยโล่งอกอ่ะ โอเคค่ะเคสนี้ลูกค้าทำนาเจ็ดไร่แล้วก็มีเลี้ยงวัวสิบห้าตัวนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะจ๊ะเคสนี้ลูกค้าอยู่ชัยภูมิจองออนไลน์ ลูกค้าไม่มีเครดิตนะจ๊ะรอตรวจสอบอนุมัติจ้า กรี๊ดออกมากรี๊ด ระหว่างการเดินทางไปที่สุรินทร์นะคะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่กรุงศรีโทรมาแจ้งว่าลูกค้าฝากทำสัญญาที่ชัยภูมิเครดิตไปต่อได้ค่ะเอกสารชัดเจนรอตรวจสอบอนุมัติค่ะ เราก็ได้เดินทางมาถึงสุรินทร์แล้วนะคะที่หน้าธนาคารเกียรตินาคินภัทรจ้าเราเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปนะจ๊ะ ลูกค้าเครดิตดีรับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญานะคะดอกเบี้ยเท่าป้ายแดงเลยจ้าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ทักมาถามหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยนะจ๊ะกับการนำรถไปถ่ายรูปส่งงานเพื่อยื่นอนุมัติจ้าตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับมาแล้วนะจ๊ะใกล้จะถึงร้านแล้วจ้ะ มาจากสุรินทร์นะคะถนนสองสองหกของเราสุรินทร์บุรีรัมย์ข้ามสะพานลำชีมานิดนึงนะคะนี่เลย ขับมา ประมาณ สามสี่ กิโลเมตรได้นะจ๊ะจะมาเจอนี่เลยป้ายบ้านว่าจ้า แล้วก็โรงเรียน วัดหนองตะครองหรือโรงเรียนวัดบ้านว่านะคะจะอยู่ซ้ายมือ ด้านขวาจะเป็นวัดนะคะ แล้วมองไปด้านหน้านะคะเห็นไหมป้ายของเรานะจ๊ะออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าจอดแวะทานกาแฟเข้าห้องน้ำได้จ้า นี่เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ อนุมัติเรียบร้อยจ้าหลังจากเราขับรถไปถ่ายรูปเมื่อวานช่วงประมาณตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้อนุมัติเรียบร้อยจ้า เคสนี้นะคะ ลูกค้าจองไม่เห็นรถแล้วก็ทำสัญญา จนอนุมัติลูกค้ายังไม่มาเห็นรถนะจ๊ะ ลูกค้าให้ไปส่งให้ที่อำเภอสนมวันพฤหัสนะจ๊ะ โปรดติดตามจ้า